สวัสดีครับ ปีนี้นะครับต้องบอกว่าทางการท่องเที่ยวประเทศไทยภูมิภาคภาคกลางนะครับรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ปีนี้เป็นครั้งที่ 11 ที่เราจะได้มีการจัดงานพิธียิ่งใหญ่นะครับ เป็นงานที่ต้องบอกว่ามหามงคลนะครับ เสริมบุญบารมี ปีนี้เป็นปีที่หลวงปู่ทวดที่วัดห้วยมงคลนะครับ จังหวัดหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยครบ 2 ทศวรรษหรือ 20 ปีด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นพิธีต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่พิธีการปลุกเสกองค์หลวงปู่ทวด รุ่นหลังเตารีดหล่อโบราณนะครับ ซึ่งจะมีแจกสำหรับ สายบุญสายศรัทธานะครับ ที่จะมาร่วมงานในวันที่ 10 11 สิงหาคมนี้นะครับ ก็จะได้รับแจกในจำนวน 1,000 ท่านแรกนะครับจำนวนจำกัดจริงๆนะครับ และสำหรับ ปีนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกครับในรอบ 11 ปีที่เราจัดในภาคช่วงกลางคืน ที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดในตอนกลางวันนะครับ หลายๆท่านเนี่ย มีปัญหาเรื่องของความร้อนของแสงแดด โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็น พี่ๆคุณตาคุณยายนะครับ หรือว่าน้องๆเด็กเล็กๆนะครับ ก็ทนความร้อนไม่ไหว หรือแม้กระทั่ง เราเองเนี่ยเวลาห่มผ้าเนี่ยมีการสวดคาถานะครับ อิติปิโสต่างๆเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเสียสมาธิไปบ้างนะครับ แต่ <coughs> ปีนี้ต้องบอกว่าเราจัดในภาคช่วงเย็นช่วงย่ำช่วงกลางคืนนะครับ มันจะมีความเข้มขลังนะครับ มีเรื่องของ light and sound เข้ามาประกอบสีเสียงด้วยนะครับ ก็จะทำให้ทุกท่านเนี่ยมีสมาธินะครับ มีความรู้สึกว่า มีความศรัทธาแรงกล้ามากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในวันที่ 10 นะครับ คือวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ อย่าลืมว่า เรามีวิธีสวด ตัดเคราะห์ต่อชะตากันนะครับณบริเวณ ด้านหน้าลานด้านหน้าขององค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่แห่งนี้นะครับ และวันที่ 11 เราจะมีพิธีใหญ่ก็คือห่มผ้าองค์หลวงปู่ทวดกันนะครับ ยังไงแล้วขอเรียนเชิญนะครับ ท่านใดที่ได้เห็น ข้อความนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ขอเรียนเชิญมาร่วมพิธีกันนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ประมาณ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ในช่วง ในงานเนี่ยจะมีโรงทานนะครับ มีข้าวต้ม ให้รับประทานด้วยนะครับ แล้วก็มี การทำบุญต่างๆ ในส่วนของวัดนะครับ แล้วก็รีบมาไวให้ไวนะครับ มาลงทะเบียนเพื่อรับวัตถุมงคลหลวงปู่ทวด หล่อโบราณรุ่นหลังเตารีดพิมพ์ใหญ่ครับ ขอเรียนเชิญครับ ขอบคุณครับ